เอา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 กันตั้งแต่เช้าเลยเหรอ ถามจริง เอาเอาเอา เอาเอาเอาเละมันเอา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  เอาละ เออ เอากันตั้งแต่เช้าเลยเอาแล้วแล้ว ต่อดิต่อต่อต่อเร็ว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 เออไปกัดไปกัดไปกัดตุ๊ดเร็ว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 ดูสิไปกัดตุ๊ด เอาเว้ย มันยิ้มมันยิ้ม ดูดิมันยิ้มอ่ะ เออมาต่อดูสิมากัดต่อเลยกัดต่อเลยเร็วเร็ว กัดต่อเลยกัดต่อเลยเออ เอ้า เหนื่อยก็บอกอ้าวไม่เหนื่อยเลย เร็วต่อดิ เร็ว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  เร็ว เร็ว เออ เอาแล้วเอาแล้วเอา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 แล้วเอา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  เอาแล้ว เรียบร้อยเอาเอาเอาปาดหน้าเพื่อนเต็มเลยดำ ปาดหน้านอนเต็มเลยเนี่ย เอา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 เล่มันเอา เล่มันเอาเอาเอาแล้วเอา เอาแล้วเอาเอาเอาอ้า ไม่ได้ มาเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว อ่ะคิมินี นั่งแล้วกันอ่ะคิมินี คิมินีเออขอบคุณ